ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโทครับ มาในยามเที่ยง ครับ เข้าไปกันครับ เข้าไปกราบหลวงปู่กันนะครับ ครับ ก็มาก็มีที่จอดรถ ครับ นี้ เดี๋ยวเข้าไปก็ ไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณกับปู่พญานาคก่อน ครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวจะพาไปไหว้ มาที่วัดหลวงปู่ศิลาครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่ เราก็แดดร้อน เพราะอยู่ระหว่างช่วงเที่ยง ก็มา เจอพญานาคสุวรรณนาคราชองค์สีเขียว และองค์สีฟ้าก็จะเป็น พญาสุกะนาคราช ครับ ครับองค์ท้าวเวสสุวรรณ ปู่เวสสุวรรณ วัดสวนธรรม สิริ จันโท ใช่ มาตอนเที่ยงครับ โอ้แต่เมื่อกี้ โชคดีมากเลยหลวงปู่ฉันผลไม้ แล้วก็ หลวงปู่ฉันไม่หมดหลวงปู่เอามาให้กิน เป็นแตงโมเป็นขนุนแล้วก็มีองุ่นอ่ะ กินฉ่ำเลยเมื่อกี้ครับโอ้ได้กิน ของจาก หลวงปู่ที่ก็มาถวายเพล ก็หลวงปู่ ฉันไม่หมดหลวงปู่ก็เอามา กิน <sighs> โอ้ ดีใจมาก ครับ นะครับ เป็นเจดีย์อันใหญ่ของหลวงปู่ ครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาครับ ก็ไหว้หลวงปู่ ตรงนี้ครับ ก็มีศาลาให้พักด้วยสำหรับ คนไหนที่ต้องการความร่มเย็นก็มาไหว้ในนี้นะครับ มีฆ้องมีระฆัง ครับ มีฆ้องมีระฆัง ครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดหลวงปู่ศิลาครับ วัด สวนธรรม ปิติสิริจันโทครับ แวะมานมัสการหลวงปู่ แต่ไม่รู้ว่าหลวงปู่จะอยู่หรือเปล่า ผ่านมา ก็แวะมากันนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าด้านในมีอะไรบ้าง ครับ นะครับ หลวงปู่บอกว่า เนี่ยครับ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างไปเด้อ หมั่นให้ทานรักษาศีลภาวนาใจจะสงบร่มเย็นครับ เช่นเดิมครับมาวัดก็กรุณาถอดรองเท้า ครับ ด้านในครับ อ๋อ ด้านในก็จะเป็นรูปปั้นของหลวงปู่ครับ ปั้นของหลวงปู่ มูลนิธิธรรมอุทยาน วัดสวนธรรมปิติ สิริจันโท คาถาบูชาหลวงปู่ศิลา สิริจันโทครับ ก็มาไหว้หลวงปู่กันที่นี่ครับ